ามต้อมกระชายดำนะครับได้ดูว่า สำหรับพี่น้องที่เชื่อใจผม เชื่อใจผมเชื่อฝีมือผม อยากให้ผมเป็นคนดูแลงานให้ท่าน อยากให้ผมเป็นคนเฟ้นรถให้ท่าน เซ็ตรถให้ท่าน เอาไปขี่แบบสบายใจนะครับเนาะกดติดต่อมานะครับ สำหรับคนที่เต็มใจก็ผม เต็มร้อยก็ผม ผม พร้อมกับทีมงานของผม นะครับ TKD นะครับใบใจมีก็ต้อมกระชายดำนะครับ ต้อมกระชายดำคือ1 ใน 7 TKD นะครับ 7 ทีมงานที่ดีที่สุดแล้วที่พวกมันรวมกันเป็น TKD นะครับพี่น้องที่กดติดตามผมจะหูเนาะ7 ทีมงานที่ดีที่สุดแล้วครับเปิ้ลมารวมตัวกันเป็น TKD ครับเพื่อมาทำการสร้างรถโปรเจกต์เพื่อท่าน1 คัน ก็อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่า ถ้า TKD นะครับ ได้รับคำสั่งในการสร้างรถให้ท่าน1 คัน ที่สุดของแต่ละสายงานเปิ้ลจะมาดูแลหน้าที่ของแต่ละคนครับ บอกว่าจะเป็นมูเนี่ยครับ พี่ดูงานแต่ละการที่มันออกมาเถอะ ผมบ่สามารถย่ารถหมูนี่คนเดียวได้ผมเนี่ยมาได้ครับ แต่ผมมีทีมงาน ผมมีทีมงานที่ดีที่สุดในแต่ละสายงาน นะครับแต่ละสายงานเปิ้ลก็มีมาตรฐานของเปิ้ลที่เปิ้ลจะต้องรับผิดชอบงานของเปิ้ล ผมมีหน้าที่ในการดูแลตรวจสอบรายงานเทส เพื่อรถแต่ละคันออกมาดีที่สุดนี่แหละครับคือ TKD นะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับพี่น้อง นะครับเนาะก็ วันนี้นะครับมาวันนี้ผมถือโอกาสมาทำการไลฟ์สดกับพี่น้องนะครับ ในการอัพงานนะครับเนาะก็ ถึงเวลาพอสมควรแล้วนะครับเนาะก็สรุปก็น่าจะถือโอกาส